สบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดทุกคนเบิร์ดทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะพี่น้องมาพบกับบ่าวอุ้ย Channel มื้อนี้ซอกคูณเข้ากล้องนำพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กัน ย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เซเว่นพี่น้อง สี่แยกไฟแดง มีเซเว่น ไก่ทอด โอ้ย
ทีแรกว่าจะใส่น้ำแข็งไงทีนี้ขี้เกียจว่ามัน
อันนี้จะเป็นร้านกาแฟ เข็น จอดขายกลางทาง ว่าสิพากันเข้าเซเว่นพี่น้อง เงินบ่มี มีเงินอยู่20 บาท ก็เลยบ่เข้า ก็เลยย่างกายมาเลยพี่น้อง หมดเนื้อหมดตัวมีอยู่20 บาทพี่น้องเอ้ย ว่าสิเข้าไปซื้อเอ็มร้อยเอ็มร้อยนี่แหละกิน ซื้อร้านน้อยก็ได้ ซื้อเอ็มร้อยกินแน่กู นี่ ร้านซื้อประจำพี่น้อง
อ้าวได้ เปลี่ยนตู้แล้วเหรอ
เอา คุณ
ตู้ด้านนี้เงินเข้าเยอะ
เอาตังค์ก่อนพี่น้อง
อ๋อ
เอานี่
อ๋อ
20 บาทพี่น้อง ซื้อเอ็มร้อย
ก็ดูว่าต้องเอาตู้ไว้ฝั่งนี้ตังเงินเข้าเงินเก็บอยู่เงิน
นี่เป็นเบาใน กำลัง ย่างมา ซอยเข้าซอยเข้าซอยเข้าซอยนี่ก็ได้พี่น้องไปเข้าซอยเซเว่นนี่ก็ได้ ร้านที่ซื้อประจำยามมื้อเช้าพี่น้องเอ็มร้อยกาแฟ ย่างกินตามทางไปเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้ว เข้า8 โมงเข้างานก็8 โมง นางเอกเพิ่นกำลังซื้อ หมี่
ยายผ้าแผลด้วยค่ะ อะไรนะ ผ้าแผล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ร้านเพิ่นขายก็มีมาม่า ขนมต้มอะไรพี่น้อง5 บาท ของพวกของปลาอะไรพี่น้อง ร้านเพิ่นขายก็ อันนี้ขนม กรอบกุ้ง 5 บาทนี่แหละคือ10 บาทพี่น้องก็บ่ฮู้ ประมาณ10 บาทนี่แหละ ไป นี่ตอนนี้ก็ มาฮอดสี่แยกไฟแดง แนวน้องหนึ่งเลยพี่น้อง บนรางรถไฟนี่เลยพี่น้อง แล้วก็ซอยเขาร้านข่อยแหละ
ฝันเมื่อคืนเลย
ซอยเขาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ แนวน้องหนึ่ง ฮะ
ฝันว่า
พระรามห้า
เอาน้องให้น้องนะเด้อว่า85,000ว่าแตนให้
บ่
น้องแล้วเฮาก็สิเอาเพียงซื้อนมน่ะ
เจ้าพันฮะ
เออ
เด้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ เด้ แยกไฟแดงพี่น้อง
มาคนเดียวด้วย
ทางไหนที่เป็นรถไฟความ
ไม่เห็นนะปกตินี่มันจะไปรับอยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็น
ไม่ยัง
หมา อรวยอ่ะ
รวยบ่เห็น
เออปกติยังเห็นมันเนาะ
แล้วมันไปทางอื่น น้องเป็น น้องพี่ทหาร
ไม่หรอกมาคนเดียวแต่
เข้ามาความสะอาด
กลัวมาหายตอนเนี้ย
ก่อนนะออกใหม่ๆอะไรพี่น้อง เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา มาแต่เช้าเลยเนาะ <laughs> ประมาณ6 โมงเข้ามาพี่น้อง น้องทหาร มาหดดอก หดใบดอกไม้ไหม้อะไรพี่น้อง มาเลี้ยงหมา แล้วก็ ความสะอาดกวาดใบบอกใบไม้นี่แหละในร้าน มันจะเป็นร้านกาแฟ นี่ว่าเขานั่งกินพี่น้อง กาแฟ นี่ร้านข่อยฮอดเลยพี่น้อง นี่ ติดไฟแดง สี่แยกไฟแดง ความทรงจำ ทางหน้าสิเป็นรางรถไฟพี่น้อง ร้านข้อยอยู่ก็ใกล้ถนนใหญ่คือกันเด้อพี่น้อง พระราม 5 ยานอง 1 พี่น้อง นี่แหละ สี่แยกไฟแดง เจียวน้ำมันหมู มันแข็งพี่น้อง ทางนี้ก็หั่นเนื้อ เชฟมุ้ยกับเชฟอาม นี่พี่น้อง อยู่ครัวคือเก่าแหละพี่น้อง ยามเช้าๆ นี่เลย อันนี้น่องซี่โครงเนาะพี่มุ้ย
แม่น น่องซี่โครง
เอาไว้ใส่ข้าว
ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้พี่น้อง นะ อาชีพเฮาก็สิอยู่ครัวเนาะพี่มุ้ยเนาะ
แม่น
สามคนเนี่ย โอ้ ทางนี้เอาเนื้อมาต้มเลยพี่น้องนี่ ยกมาเป็น 10 กิโลโลดนี่ เชฟอามเพิ่นสิต้ม หม้อก็เดือดคักเลยพี่น้อง
เรียกมาใหม่
พี่น้อง โอ้ ใส่ลงเป็นกิโลเลยพี่น้อง อันนี้หม้อเนื้อ อันนี้เอ็นแก้วอ่ะพี่มุ้ย
เอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว น่องของ น่องขาลายเนาะ
ขาลาย
นี่ใหญ่ๆ น่องขาลายพี่น้อง
แม่น
อันนี้น่องซี่โครง มีขนมถ้วยนำพี่น้องมื้อนี้ จะเฮ็ดแต่วานนี่พู้นแหละ น่าสิเป็นน้องคนสวย
ฝากติดตามช่องยูทูบเลยเด้อ
เออ ช่องหยัง ช่องหยัง เพิ่นสิเฮ็ดช่องใหม่พี่น้อง สาวพลกับน้องเม่นสองคนหั้นแหละ เพิ่นบ่ทันตั้งพี่น้อง
พลเม่น Channel เนาะ
เออ พลเม่น Channel เพิ่นว่า นี่ อันนี้ก็โรจิพี่น้อง อันนี้เป็นขนมถ้วย พากันทำเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ก็ขายไปเรื่อยๆ นั่นแหละพี่น้อง เด้ เพิ่นก็สินึ่งขนมถ้วยเลยพี่น้อง เชฟอาร์มเพิ่นกำลังสินึ่ง นี่แหละ อุ่นนั่นแหละพี่น้อง อุ่นให้มันร้อนๆ แล้วออกไปขาย นี่ใส่ถาดนี่แหละเล็กๆ มันแข็ง มันหมูแข็ง เขาเรียกคนไทยเขาเรียกนะ ลาวเขาเอิ้นน้ำมันทอดน้ำมันหมู คนไทยเอิ้นมันแข็ง อันนี้ต้มเมื่อวานนี่แล้วก็เอาอุ่นให้มันร้อนเนาะพี่ม้อย
มันร้อน
แม่น ลูกค้ามาก็เลยหั่นเลยพี่น้องก็บ่เอามาลวก หั่นใส่ เข้าเป็นถ้วยเลย จังซี่แหละลวกให้มันร้อน ทางนี้ก็ นึ่งขนมถ้วยก็บ่อุ่นนั่นแหละพี่น้องอุ่นให้มันร้อน ให้มันกินความร้อนมันจังแซ่บพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดบ่หลายพี่น้องประมาณ2ถาด แหม งามๆสวยๆเลยพี่น้องนี่ กลับบ้านเพิ่นสิใส่กล่องโฟมเอาเด้ นี่พี่น้องมันสิเป็นน้ำมันออกเลย นี่ นี่เป็นมันออกแล้ว น้ำมันมันก็คายพี่น้อง แล้วก็เอานี่ไปใส่ไปกินกับ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากากมันแหละพี่น้อง น้ำมันมันก็คายได้อีกมันใส่จิงหลิงเลยพี่น้อง นี่เพิ่นก็นึ่งหน้าตาเป็นจังซี่แหละอุ่น งามบ่พี่น้อง
มีกระทงย่างก่อนย่าง
อันนี้สิเป็นหมูตุ๋นเนาะไอ้ม้วย
แม่น หมูตุ๋นมันหาข้าวหมูตุ๋น
แม่น ข้าวหมูตุ๋นนี่ จานหนึ่งจักบาทนี่
95
โอ้95บาทพี่น้องจานหนึ่งก็บ่แพง95บาทจานหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขนมถ้วยก็คู่หนึ่ง30บาทเนาะ
35 บาท
โอ้คู่หนึ่ง35บาทพี่น้องนี่ เชฟอาร์มก็ปิดแล้วบัดนี้บ่ให้ บ่ได้เอาผ้าหม้อปิดพี่น้องเอาผ้าปิดไว้ นี่ก็เป็นน้ำมันออกมาหลายแล้วพี่น้อง ก็จะเป็นกากหมูแล้ว พี่น้องนะ น้ำมันก็ใสกิ่งหลิ่งเลยพี่น้อง เอ้ยคุณนะ เอาไปทอดไข่ก็ได้พี่น้อง ได้หลายอย่างนี่น้ำมันเอาไปเฮ็ด น้ำมันหมูเฮา หอมอีก น้ำมันหมูสดๆเลยพี่น้อง มาแต่ตลาดพี่น้องซื้อข้าวเหนียวแล้วก็
แม่แป้งว่าแม่เอ้ยเหมื
ปลานิลพี่น้อง นี่
อนข้าวเหนียวมันหมดหมู่วานเฮ็ดสต็อกมันข้าวเหนียวมันหมดโอ้ยคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อมาตลาดเลยพี่น้องพักตลาด นี่พี่แป้งมาแต่ตลาดพี่น้องแมวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวแมวเดีย
คุณเงานอน เฮ้ ใกล้สิได้แล้วพี่น้องน้ำมันหลายแล้วพอ
ไม่เอา
โอ้นะ
เนี่ยนะผักขึ้นช่ายเขามีบอก
โอ้
แต่มันหน่อยผักขึ้นช่ายเจ้ามันต้อง ไปเจอผักพริกกะเหรี่ยงเขาก็เลยนำเจ้าบักพริกกะเหรี่ยงมา
ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง เกลือแมวพี่น้อง แมวตัวนี้ตามันบอดเบื้องหนึ่งพี่น้อง กดอยู่บกๆพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ มีข้าวเหนียวพี่น้องอันนี้โลหนึ่งเท่าไรพี่แป้งข้าวเหนียวนี่
โลละ35เอาสามเนี่ย5 กิโล 175 บาท
โอ้ โลหนึ่ง35พี่น้อง100 กิโล 135 บาท
175
175พุ่นนะ โอ้ก็แพงเลยพี่น้องข้าวเหนียว175 บาท เอ้พวกผักเพิ่นก็ได้เพิ่นซื้อมานี่
2 วันนะเรา2 วันซื้อข้าวเหนียว10
ในหมกพริก
โล
แม่น
2 วันซื้อข้าวเหนียว10 โล2 วันซื้อข้าวเหนียว10
โอ้
โล
2 วันซื้อข้าวเหนียว10 โลพี่น้องปกติเลยมันหลายคนพี่น้อง12 คนพุ่นน่ะอยู่ในร้าน
2 วันซื้อข้าวเหนียว 350
โอ้
นะ
เชฟอาม เมี่ยนผักบุ้งพี่น้อง พี่แป้งซื้อมาแต่ตลาดเลยพี่น้อง
อันนี้
งามขนาดพี่น้อง
มันมีถุงอีกถุงหนึ่งเด้ บักพริก
อันนี้ปลานี่เพิ่นซื้อมาให้พนักงานอะไรพี่น้อง
เห็นบ่ อีกถุงหนึ่งน้อยๆเนี่ย บักพริก
เฮ็ดกินกันนั่นแหละ ปลาเนี่ยโลหนึ่งเท่าไรพี่แป้งเนี่ย
อันนี้150 บาทเนี่ย
โอ้150 บาทพี่น้องปลานี่150 บาท
สองโตเนี่ย
สองโต
เฮ้ย อันมือหนึ่งเนี่ยซื้อของอะก๋วยเตี๋ยวบ้านบ้านขนาดได้หุย
อ๋อ
ซื้อของมากินมันนะ
<laughs>
มันหมดหลายกว่า
เออแม่นของกระแพงพี่น้องคุมื้อนี่
ซื้อของมากินเลยนิดเดียว
โอ้ ก็สิได้แหละพี่น้อง เครื่องปรุงเราเติมก็
ของมาขายมันมีตลาดผักตัก
มีชูรสแล้วก็เกลือ
นิดหน่อย
น้ำตาลแล้วพี่น้องสามอย่างเลยพี่น้องนี่ อันนี้กระเทียมนี่แม่นเฮ็ดข้าวผัดกากหมูพี่น้องนี่แหละตัวเจียวอยู่เลยพี่น้องนี่ ข้าวผัดกากหมู
จำได้ว่าเหมือนไม่มีขานะหุ้ย เลยซื้อมาแค่นี้
นี่บัดนี้ก็เรื่องแล้วพี่น้องข้อยก็สิเอาขึ้นก่อนพี่น้องบ่มีผู้จับกล้องให้
บอกคนนี้ล่ะ
นี่เพิ่นสิต้มปลาพี่น้องมี หัวข่าแล้วก็หอมแดง นี่ กากหมูเราก็แล้วเลยพี่น้องเรียบร้อยแต่หน้าตาจะเป็นจังซี่พี่น้อง ไอ้ม่วนกำลังสิต้มปลาพี่น้อง เอาก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เอาไปหยอด เอาไปหยอดให้สิคุกเข่ามาก่อนเดี๋ยวลูกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ตักมาแล้วพี่น้องเอาเลย
เฮ้ยกูจะหน้าไอ้มึงเลย
โอ้ข้นคักเนาะพี่ม้อย ยามต้มปลา
แล้วอย่างน้ำใส่เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ขาวซั่วเลยพี่น้อง
เตรียมพร้อมทำงานก่อน โอ้ยใส่เกิดกูนี่ละมึง
เอาพี่แป้ง
เอาก็ไปหยอด
ยายพูดหาถ้วยมาตักมาแต่งเอาไปกินเด้อ
ต้มปลาเฮา ใส่น้ำมันส้มอีกพี่น้อง
แตงทุกถ้วย
มาลูกมาพี่หยอดมา
ทางนี้ขนมถ้วยพี่น้อง อุ่นแล้วเรียบร้อยก็สิเอาออกไปขายพี่น้อง
เดี๋ยวแม่ทอดเข้า
อ้าว ขนมถ้วยที่ของ
หยอดมา
เอาโขกหัวเลยเนาะ
ข้าวเฮากับ หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเริ่มเทิ่มเลย
กินเลยกินเบียร์เลย
มาพี่น้องมา
ไม่เดี๋ยวก็แม่นะน้อง
บ้านเราจะเก็บเงิน
ถ้วยข่อยเด้อจ้ะถ้วยน้อย บ่คุณ
พี่หยอด
เก็บเงินถึงเรา
ตักเป็นถ้วยไปถ้วยมันพี่น้องถ้วยเล็กนั่นแหละถ้วยเฮาสด
ใส่ลายถ้วยแล้วเอาตุ๊กตา
อย่าเก็บนะ ซื้อเบียร์กินยามันแซ่บ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวยามเช้าพี่น้อง ตอน9 โมงแหละพี่น้องที่ ตอนสิเปิดร้านแหละ กินข้าวหลายคนพี่น้อง12คนพุ่นน่ะ
โย่
กินแจไผแจมันพี่น้องยืนกิน
มาพี่แป้ง
คือทหารเนี่ยพี่น้อง บางคนก็นั่งบางคนก็ยืนอะไรบ่มีโต๊ะพี่น้อง
เอามาพยายามฝ่ายที่เร็ว เอามา
ผู้เรื่องกินเดียว นี่ลอกมากินนี่บ่
<laughs> มาพี่น้องมา ถ้าคุณก็กินกันแหละพี่น้องกินแหละพี่น้อง เอ้ยพี่น้องกินข้าวนำกันแล้วน้ำหน่อยคุณ
แล้วพี่น้องเขา
แก้วสียัง
เออ
มาสีเขียวหรือสีแดง
น้องพิมพ์
กินหน่อย ตัวจะเล็กหน่อยนะ เกิดแล้ว ก็ลูกไงงาม
ลูกเช้าจะได้พี่อาม
โอเค
หมูกิน
กินข้าวกับบ่ห้องกินจอกสิบ้า โอ้ยเตะสะดุดให้พูดได้ไหมเนาะ
ยังเอามาบ่นั่ง
ในมือหนัง
นั่งต้องวันเลยนะ
งามขอบซื้อ
นั่ง
ครบทีมเฮาวัน12คน
เรื่อย
ขาดแต่พี่มี่พี่น้อง
มือหยุดเด้อมือเด้อ
<laughs>
เนาะมือหยุดเนาะ หยุดเลย
หยุดมือย้ายหยุด
และเรากินเงินออกแล้วจะมา
เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตาม
ย้ายเราไปแทน
ฝากคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาในคลิปต่อไปพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีและสวัสดี